ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุขความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย กราบขอโอกาสแสดงธรรมในช่วงเช้าครับ ญาติโยมก็นั่งกันตามอัธยาศัยนะ วันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วเราก็ถือโอกาสนั่งฟังธรรมะในยามเช้ากัน ในกระแสความต่อเนื่อง ในทุกวันเนี่ย อะไรที่มันพอทำได้เนี่ย ยังมีโอกาสลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วมันยังอยู่เนี่ย มันยังไม่ได้ไปไหนเนี่ย ก็ใช้ในการภาวนาต่ออะไรที่มันจะเป็นประโยชน์นะกับชีวิตเรา ตื่นมาทำกับข้าวเนี่ยหุงหาข้าวปลาอาหารเนี่ย แล้วตักบาตรทำบุญเนี่ยถวายพระสงฆ์นะก็เป็นเรื่องที่ดีเนี่ย อย่างน้อยนะจิตใจมันก็มีความสุขนะ ตอนที่ทำเนี่ยมันไม่ได้เห็นแก่ตัวนะ คือวันวันหนึ่งเนี่ยอะไรที่มันเห็นแก่ตัวเนี่ยเอาออกไปได้ในชีวิตมันก็เบา เอาออกได้มากมันก็เบาได้เยอะเนี่ย พอเบาแล้วเราก็ไม่ต้องวิ่งหาความสุขมันมากนะ นี่คือคนเรามันทุกข์กันเพราะว่าเนี่ยมันเติมไปเยอะ ความเห็นแก่ตัวมันเยอะ เนี่ยพอความเห็นแก่ตัวมันเยอะ เนี่ยจะไปหาความสุขมาเติมเนี่ย มันเติมยังไงมันก็ไม่พอนะ เพราะว่ามันไม่ได้ไปแก้ที่ต้นเหตุ แต่เอาไอ้เชื้อความทุกข์มันออกไปได้บ้างเนี่ยมันก็สงบเย็นเองตามธรรมชาติเขา แต่ก็ต้องเพียรปฏิบัติเหมือนกัน เพราะว่า มันเป็นเรื่องยาก มันเป็นเรื่องที่มันฝืนความเคยชิน นะคือจิตมันไม่ได้ชินแบบนั้น ชินในการแบ่งปันในการสละออก เนี่ยเราคุ้นกันจะเรื่องว่าจะเอาจะมีเนี่ย อยากมีอยากได้เนี่ย วิ่งหากันเนี่ย เราจะคุ้นกันเรื่องนี้ เนี่ยทานเนี่ยก็ทำไปบ้าง สละไปบ้าง คือให้จิตมันไม่ได้ไป หลงกับโลกเขาเยอะนะ ทานก็เพื่อสละความตระหนี่เนี่ย ทำอะไรแล้วให้ บ่อยๆ ให้คุ้น คือ ไม่ต้องเป็นทรัพย์สินเงินทองก็ได้ แค่ชีวิตวันหนึ่งเนี่ยช่วยเหลือคนรอบข้างเขาได้บ้างมันก็ยังดี ในการสละเป็น แรงกายแรงใจไปแทนมันก็ยังดีกว่า ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ว่าสุดท้ายของพวกนี้ทำไปมันก็กลับเข้าหาตัวเนี่ย กลับเข้าหาตัวผู้ทำเองนั่นแหละนะ ทานก็ดีศีลก็ดีเนี่ยภาวนาก็ดีเนี่ย ยิ่งมีโอกาสภาวนาด้วยนะในเรื่อง เป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตนั่นแหละ เพราะมันไม่ได้มีทุกภพทุกชาติที่เกิดมา เกิดมาแล้วมันไม่ใช่มีการภาวนาตลอดนะ แต่ภาวนาเนี่ยถึงแม้บางที่ก็บอกมีภาวนาก็ดีแต่บางที่ มันก็ยังไม่ได้เป็นไปเนี่ยเพื่อ การที่ว่าพ้นไปจากกองทุกข์เนี่ย คือมันก็เป็น ถ้าเป็นเรื่องของพราหมณ์เนี่ยฝึกสมาธิเขามีอยู่แล้ว สำเร็จฌานอะไรเขาก็ทำกันอยู่แล้วนะตั้งแต่ก่อนยุค ที่พระพุทธเจ้าท่านจะตรัสรู้ธรรมด้วย เรื่องฌานเขามีอยู่แล้วเนี่ย แต่แต่ฌานมันก็มีเสื่อมมีได้มีเสื่อม ก็มีอายุของเขาอยู่ นะก็เนี่ยแหละเรื่องการภาวนาที่มันเป็นไปเพื่อ การ ดับทุกข์เนี่ยมันไม่ได้มีตลอด แต่ใครจะไปประมาทว่ารอ นะไป ชาติหน้าแล้วกันนะ ชาติหน้าค่อยภาวนาแล้วกัน ชาตินี้กำลังใจกำลังกายไม่พอ เนี่ยพอแค่ทานเนี่ยศีล คือถ้าทำได้ทำไปก่อนนะเพราะว่านี้มันไม่แน่ไม่นอน นะคือ ไม่แน่ไม่นอนนี่แหละนะมันเป็นเรื่องที่มันมันวัดได้ยาก มันเป็นตัวชี้วัดเลยนะ คือคนที่จะไปเกิดในยุคพุทธกาลเขาเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ทานศีลพร้อมนะ บางท่านเคยภาวนามาอยู่แล้วด้วย เคยบวชในพระพุทธศาสนามาอยู่แล้วด้วยเนี่ยไปต่อกัน เนี่ยก็จะได้ไม่ประมาทในชีวิตเพราะอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนจริงๆ ยิ่ง ถ้าได้ ทำอะไรที่มันเป็นบารมีติดตัวไว้เนี่ยของพวกนี้มัน มันก็ข้ามเนี่ย มันไม่เหมือนทรัพย์ทางโลกเนี่ย ทรัพย์ทางโลกเขาเนี่ยคือหามาได้ เรียกว่าหามาทั้งชีวิตเลยแล้วกันเนี่ยตายไปมันก็เอาไปไม่ได้เนี่ยมันก็ทิ้งไว้ให้ลูกให้หลาน เนี่ยบางที เก็บไว้เนี่ย ปลวกกินเนี่ยยังมีเลยนะสมัยก่อนเนี่ย ขุดไปลืมก็ยังมีดูเรื่องราวพุทธกาลก็ได้ นะฝังไว้นะไม่ได้บอกลูกหลานนะหายนะเก็บมาทั้งชีวิตเนี่ยไม่รู้จะไปใช้ยังไง เนี่ยมันต่างกันเนี่ยอริยทรัพย์เนี่ย เป็นกับบารมีนะ มีศีลที่ดีเนี่ยมันก็ติดตัวไปเนี่ย คืออยู่ไหนเนี่ยมันก็พึงระลึกว่าเออ มันก็ระลึกตามธรรมชาติของเขาเนี่ยตามความเคยคุ้นที่ทำมาต่อเนื่องเนี่ย ว่าฆ่าสัตว์เนี่ยไม่ควร เนี่ยบางทีจิตมีเมตตามันก็ไม่ได้ไปฆ่าอะไรเขาเลยนะเมตตาอยู่ในจิตเป็นปกติเนี่ย เกิดมาก็เอ็นดูมีความรักใคร่เอ็นดูผู้อื่นเขา เนี่ยมันก็เป็นเครื่องป้องกันไว้เนี่ย ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามเนี่ยของพวกนี้เรียกว่าอริยทรัพย์ทั้งนั้นติดตัวไว้เนี่ยศีลเนี่ย ยิ่งถ้ามีศีลเนี่ยในของนักบวชด้วย มันก็เป็นทรัพย์ที่มูลค่ามันก็เยอะขึ้นไปอีกนะแล้วมันก็ติดตัวด้วยนะ นะคือมันตามไปเลยเนี่ยเนี่ยข้ามไปเลยเนี่ยตายไปแล้วมันก็ยังติดอยู่นะถ้า ถ้าทำแบบคุ้นนะ คุ้นเนี่ย แต่ก็มีนะมีเรื่องราวตัวอย่างอยู่ ก็เป็นพระภิกษุท่านในสมัยพุทธกาลเนี่ยออกบวช ในยุคของพระพุทธเจ้า ของพวกเราเนี่ยแหละ คือตามธรรมดาท่านบวชมาแล้วก็ต้องเรียนกรรมฐานนะพระ ท่านเรียนกรรมฐานแล้วท่านก็เรียกว่าพ้นเนี่ยต้องห้าพรรษาก่อน ถ้าตามวินัยก็ห้าพรรษาแล้วถึงจะไปปลีกเร้นนะปลีกวิเวกเนี่ยอยู่คนเดียวได้ แต่ห้าพรรษาก็ต้องเป็นผู้ที่รู้ความนะไม่ใช่ว่า นับกันเฉพาะอายุพรรษาอย่างเดียว ถ้าพ้นห้าพรรษาแล้วบางทีบางท่านเนี่ยไม่รู้เรื่องรู้ความเนี่ย แต่บางทีครูบาอาจารย์ท่านก็ไม่ได้ปล่อยไปนะก็ต้องอยู่เนี่ยอยู่ถือนิสัยก่อน ถ้าไปเองเนี่ยอันตรายเนี่ย ถ้าไปทีบางทีก็วินัยก็ไม่รู้เนี่ยบางทีไปทำอะไรผิด ผิดศีลผิดธรรมบ้างมันเป็นโทษกับตัวเองบ้างให้ชาวบ้านเขาติเตียนบ้าง นะนี่ภิกษุท่านนี้ท่านก็พ้นนะแล้วก็เป็นผู้ที่ คือมุ่งมั่นเนี่ยแหละมาบวชมาปฏิบัติเนี่ยมุ่งพระนิพพานอย่างเดียวเลย นะท่านพ้นพรรษาท่านก็เข้าป่าไป ไปปลีกเร้นปลีกวิเวกอยู่ตามป่าเนี่ย ตั้งใจปฏิบัติเดินจงกรมนั่งสมาธิ คือทำต่อเนื่องนะด้วยความที่มุ่งมั่นมากเนี่ย ร่างกายเนี่ย มันก็ล้านะ ไม่ทันเนี่ยฟื้นไม่ทัน คือเพียรเยอะนะเพราะว่าจิตเนี่ย มุ่งมั่นคือแน่วแน่แน่วแน่ต่อพระนิพพานเนี่ย คือต้องปฏิบัติให้ได้นะท่านก็เพียรเนี่ย สุดท้ายเนี่ยเดินจงกรมอยู่ก็ไม่ไหวเนี่ยร่างกายไม่ไหวเนี่ยก็เสียชีวิตกันตรงที่เดินจงกรมเลย ในความมุ่งมั่นท่านนะก็มากมากเยอะเลย นะคือ ตายไปแล้วเนี่ยไม่มีใครรู้นะเพราะว่าไปปลีกวิเวกอยู่คนเดียว คือร่างท่านก็ยังอยู่ที่ทางเดินจงกรมนั่นแหละนะ คือท่านก็เหมือนอาการท่านเหมือนฟุบแล้วนอนหลับไปตื่นมา ตื่นมาเลยไปเหมือน ไปอยู่ในที่ที่มันวิจิตรแล้วเนี่ย สวยนะคือไปเกิดเป็นเทวดา ไปเกิดเป็นเทวดาปุ๊บเนี่ยมันก็มี คืออะไรที่มันเป็นอริยทรัพย์ท่านนะมันติดมันมาเลยเนี่ย คือท่านบอกว่ามันเหมือนลืมตาเหมือนหลับไปลืมตาตื่นมาเอ้ามันมาโผล่มาอีกที่หนึ่งแล้ว เนี่ยแหละตายเนี่ยท่านเล่าไว้อย่างนี้ นะคือตื่นมาปุ๊บก็เนี่ย อะไรที่มันวิจิตรพิสดาร ที่ความงามอะที่มันพอจิตจะดำริได้นะมันก็ปรากฏตรงนั้นนะ แล้วก็มีบริวารด้วย มีนางเทพอัปสร มาประโคมดนตรีอยู่ เนี่ยบริวารนับพันเลยเนี่ยมาก คือท่านลืมตาตื่นมาเนี่ยท่านสะดุ้งเลยเอ้า นี่ ทำไม มันมีผู้หญิงมาอยู่ตรงนี้ล่ะ คือท่านยังเข้าใจว่าท่านเป็นเป็นพระภิกษุอยู่นะนี่เป็นเทวดาแล้ว สมัยก่อนเขาไม่มีกระจก ยุคต้องนึกดูยุคโบราณนะยุคนี้มันกระจกมันไม่ได้หาง่ายๆเนี่ย ท่านก็ยังเข้าใจว่าท่านเป็นพระอยู่เนี่ย เอ๊ะทำไมตื่นมาทำไมผู้หญิงมันเยอะอย่างนี้ล้อมอยู่เนี่ยท่านก็เอา แล้วผ้าคลุมเนี่ยกลับมาห่มห่มเฉวียงบ่าอยู่เนี่ย เหมือนเดิมแล้วก็ งงเนี่ย ทำตัวไม่ถูก ก็พยายามหลีกหนีออกมาเนี่ย คือเทพธิดาเขารู้เลยนะ ว่า เออท่านเนี่ยน่าจะเคยเป็นสมณะมาก่อน ดูอากัปกิริยาแล้ว ไม่ใช่คนที่จะมาหลงเพลินในความสุขเนี่ยสุขอันเป็นทิพย์เนี่ย อันนี้แหละสมณสัญญานะมันมีผลนะ บางที แต่ใครมีไปเกิด เกิดมาแล้วดูมันไม่ค่อยไป มีความเพลินกับทางโลกมากนะ เห็นทางโลกแล้วมันเป็นทุกข์นะมัน คือมันก็มีอย่างนั้นแหละมันก็เป็นแต่สมมุติแหละนะ คือแต่ที่สุดแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีสาระอะไรกับชีวิตมากนะ คือทำก็ทำไปเถอะ อันนี้มันก็เป็นเนื่องกันมานะเนี่ยสมณสัญญาเนี่ยสำคัญเหมือนกัน บางทีเป็นนักบวชมันติดตัวเนี่ยของพวกนี้มาติดตัวเนี่ย ดีแล้วก็ให้สมณสัญญาสามประการเนี่ย นี่ก็พึงนะ ก็พึงดำริเนี่ยว่าเราก็มีเพศต่างจากคฤหัสถ์ นะดำริว่าเนี่ยเราก็เรียกว่าความเป็นอยู่ก็ต้องอิง อาศัยผู้อื่นเขา แล้วก็มารยาทนะ นะศีลาจาวัตรต่างๆเนี่ย ที่เราพึงกระทำเนี่ยมันก็มี ในท่านบอกว่าสมณสัญญาสามประการเนี่ยเนี่ยมันจะต่อยอดไปได้เยอะเลย คือใครดำริได้เนืองๆนะนี่สำหรับนักบวชนะ มันจะช่วยเนี่ยคือศีลเนี่ยมันจะไม่มันจะไม่ด่างเลยนะ มันจะมีความต่อเนื่องในศีลเนี่ยที่เราทำไว้เนี่ย ก็จะเป็นผู้ที่ไม่โลภไม่พยาบาทนะไม่เบียดเบียนเนี่ย แต่คือ ทำอะไรก็มีแต่ประโยชน์นะ เนี่ยอันนี้มาติดตัวเนี่ยดูภิกษุท่านนี้นี่คือท่านเคร่งเนี่ยมุ่งต่อพระนิพพานเนี่ยคือบวชมาไม่ได้เอาเล่นเนี่ย คือปฏิบัติเนี่ยเอาจริงเอาจังมากพระนิพพานเท่านั้นเนี่ย แต่ว่าตายก่อนนะเพียรมากเนี่ยท่านก็เสียชีวิตไปก่อน เนี่ยดูว่าตายไปเหมือนหลับไปแล้วตื่นมาตื่นมาเอ้ยเอาอะไรเนี่ย ไม่มาอยู่ที่นี่แหละ ก็ยังคิดว่าตัวเองยังบวชอยู่นะเป็นพระภิกษุอยู่ แต่นางเทพอัปสรเขาก็ เนรมิตมาเนี่ยเป็นรัตนะเนี่ยเป็นแก้วมา เพื่อให้ท่านเนี่ยได้เห็นสภาพตัวเองเนี่ย พอท่านเห็นแล้วก็อ๋อเออมันมันไม่ใช่สภาพเหมือนพระแล้วนะ แต่ไอ้พวกนี้มันไม่ได้อยู่ที่รูปทางกายเนี่ยมันอยู่ที่เพศสภาพทางใจเนี่ย คือท่านนึกได้เลยว่าเราเพิ่งเรียกว่าเพียรเนี่ยปฏิบัติกันอยู่นี่ มาสงสัยสงสัยเสียชีวิตไปก่อนนะแต่มันไม่เป็นไรเนี่ย คือ มันดูนะตรวจดูว่าพระพุทธองค์ท่านยังอยู่ไหมเนี่ย เออปรากฏว่ายังอยู่นะคือ เวลามันไม่ได้ล่วงไปไกลเนี่ยคือตายไปปุ๊บปั๊บมาเกิดเลย เดี๋ยวอุบัติอย่างนี้เลย ท่านรีบดูเลยว่าพระพุทธเจ้าท่านยังอยู่ รีบมาหาเลย พา นางเทพธิดานางอัปสรเนี่ยมาด้วยกันเลย ไหนก็เป็นบริวารแล้วก็มาด้วยกันเลยน่าจะได้ฟังธรรม ก็ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าท่านพระพุทธเจ้าท่านก็ทราบนะว่าเป็น ท่านนี้เนี่ยเป็นภิกษุนะที่บวชในศาสนาเราเนี่ยแหละ แต่ว่าทำความเพียรมากนะ คือเสียชีวิตคาที่จงกรมเลยแล้วก็ยังไม่มีใครเข้าไปพบร่างนะ แล้วก็ นี่ก็มาเกิดเป็นเทวดา ก็บริวารมากเนี่ย คือ สมบัติก็มากนะเพราะว่ามาเป็นกุศลไว้เยอะ นะโดยเฉพาะบุญกุศลที่มันเกิดจากการภาวนาเนี่ยท่านทำไว้มาก แต่ว่าเสียชีวิตไปก่อน ท่านก็มาเข้าเฝ้าพระองค์ท่านเนี่ย ท่านก็ ตัดเลยเรียกว่าเล่าไปเหมือนอุปมาแล้วกัน บางทีปริศนาธรรมเนี่ยก็ท่านก็มีนะ หรืออยู่อริยสัยนะ ก็เล่าไว้ว่า เหมือนท่านอยู่ในป่าเนี่ย ป่าที่มี ดนตรีเนี่ยไพเราะเนี่ยขับร้องอยู่ตลอดนะแต่ในป่ามีแต่หมู่ปีศาจ คือท่านก็ถามว่าท่านจะออกจากป่ายังไงเนี่ย ก็คือสวรรค์ท่านเนี่ยแหละนะ สวรรค์เนี่ยก็คือสวรรค์นะถ้าคนอยากไปก็บอกเออมันก็สวยงาม นี่ดูรูปจิตรกรรมที่คนโบราณเขาว่ากันสวรรค์เนี่ยสวยงาม งดงามเนี่ย แต่สำหรับผู้ที่เห็นโทษภัยเนี่ยสมณะเนี่ย สวรรค์ก็ป่าอะไรดีนะป่าโลกชัดดีเนี่ยแหละ มีดนตรีขับร้องฟ้อนรำด้วยเต็มไปด้วยหมู่ปีศาจนะ ปีศาจคือ คือมันสวยเนี่ย มันสวยแต่ว่ามันน่ากลัวกลัวที่จะติด ท่านก็ถามว่าจะออกยังไงเนี่ยคือ คือปฏิบัติเพียรปฏิบัติแต่ตายไปก่อน พระพุทธองค์ท่านก็ทราบอัธยาศัยเนี่ยก็ตอบอุปมาอุปไมยไป ที่ถามมาบางทีถามไม่ได้ถามตรงเนี่ยนั่นคือเป็นอัธยาศัยของแต่ละท่านเนี่ย ก็ มีแค่พระองค์ท่านทราบนะว่า ท่านนี้จะโปรดยังไงเนี่ย ท่านก็อุปมาไว้เนี่ยเหมือน เขาเรียกว่ามี รถเนี่ยชื่อว่าไม่มีเสียงดัง ในบรรดา รถพาหนะ ที่มันเป็นเครื่องนะเป็นเครื่องเกวียนสมัยก่อนก็ได้ มันบรรทุกของก็ได้จำนวนหนึ่งเนี่ย หรือเราดูรถลากเนี่ยรถที่มาขนของอะไรพวกนี้เนี่ยมันขนของก็ได้จำนวนหนึ่งเนี่ยมันก็ถ้าน้ำหนักมันไม่ไหวนะมันไม่มีน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้มันก็เอาอะไรแอดเสียงดัง แต่พระองค์ตรัสว่ารถเนี่ยชื่อว่าไม่มีเสียงดัง มีล้อนั่นคือธรรม เนี่ยครับเคลื่อนไปนะครับเคลื่อนด้วยธรรมนะ ก็คือความเพียรนั่นแหละธรรมที่มันเป็นเครื่องสนับสนุนนะเพียรทางกายเพียรทางใจ นะคืออันนี้ที่ท่านตอบท่านไม่อธิบายอย่างนี้นะ ท่านก็ตอบไปเลยเนี่ย แล้วก็ มีก็เรียกว่าหิริโอตตัปปะนะ ความละอายเนี่ยเกรงกลัวต่อบาปเนี่ย นะเป็นประทุนเนี่ยกั้นรถอยู่ กั้นรถไว้รอบเลยนะ มีสติ นะ เป็นเครื่องกั้นเป็นเกราะกั้น มีสติ แล้วก็มีเนี่ยท่านแรกนะท่านชี้ก่อนเนี่ย ทางเนี่ยเป็นทางตรงอ่ะตอนแรกตอนแรกท่านชี้ก่อนนะทางเนี่ยเป็นทางตรงเนี่ยแล้วก็ชี้ทิศด้วยทิศนั้นชื่อว่ามีภัย ก็บอกว่ารถเนี่ย ไปเลยนะแล้วก็สำคัญคือมีสัมมาทิฏฐิเป็นนายสารถีคอยคุมรถ คือจะบุรุษเนี่ยจะหญิงจะชายก็ตามนะถ้า ได้ขึ้นรถเนี่ยไปตามทางเนี่ยยิ่งย่อมเข้าใกล้พระนิพพานไปเรื่อยๆเนี่ยก็ สำคัญเนี่ยสัมมาทิฏฐิเนี่ยเป็นคนขับเนี่ยเป็นนายสารถีเนี่ยคอยคุมทิศทางเลย จะไปไหนมาไหนก็ต้องอิงสัมมาทิฏฐิแต่องค์ประกอบธรรมอื่นๆมันก็ต้องมีนะ นะ รู้ทิศรู้ทางก็ต้องรู้ หิริโอตตัปปะในความละอายเกรงกลัวต่อบาปเนี่ย เนี่ยท่านท่านมีนะตื่นมาเอ๊ะเอ้าทำไมผู้หญิงมาอยู่งี้ล่ะเอ้า สะดุ้งเลยเพราะ กลัวเนี่ยกลัวศีลจะด่างพร้อย ไม่ยุ่งนะ เนี่ยหิริโอตตัปปะความละอายเกรงกลัวต่อบาปมันก็ต้องอยู่ในจิตเนี่ยของพวกนี้มัน มันก็เนื่องมันนะสมณสัญญาคือมีครบปุ๊บเนี่ยของอื่นมันจะตามมา แล้วก็พินิจพิจารณาอยู่เรื่อยๆด้วยนะ คือจะใช้สอยอะไรก็ตามแต่ละสมณสัญญาจะเป็นเครื่องที่ ช่วยให้ ท่านเนี่ย ไม่ใช้สอยไปตามความเพลิน ปัจจัยสี่ก็ไม่ได้กินตามเพลินนะ เพราะว่าชีวิตท่านเนื่องด้วยผู้อื่นนะ มันจะมากินอะไรตามใจชอบเนี่ย มันก็ไม่ถูกอยู่แล้วนะมันไม่ถูกในธรรมท่านเนี่ยถ้าใครมีธรรมมาเนี่ย คุ้มครองกันตลอดเนี่ยถ้าเป็นพระก็ตามนะเป็นนักบวชก็ตามเนี่ย เป็นฆราวาสก็ตามเออฆราวาสจะทำยากหน่อยเพราะว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่ เรื่องที่ต้องมาพิจารณานะมันมันก็ยากอยู่ระดับหนึ่ง ยากเลยแหละ นะ นั่นก็ตามอย่างนี้เออสุดท้ายนั่นก็แสดงธรรมไป วิปัสสนา สุญญตาด้วยนะ คือพระพุทธองค์ท่านแสดงธรรมที่ระดับบรรลุพระอรหันต์เลยนะ คือให้ท่านเทวดาท่านเนี่ยได้ฟัง นะคือยกมาหมดแหละ อนัตตาวิปัสสนาเนี่ยคือยกมาจริงๆนะ ไม่ใช่ว่า พูดเป็นหัวข้อเลย คือธรรมที่ มัน ว่างเนี่ยไปจากความเป็นตัวตนเนี่ยเป็นบุคคลเป็นเราเป็นเขาเนี่ยเป็นสัตว์เป็นบุคคล ก็รวมลงในอนัตตาเนี่ยที่สำคัญนะ เห็นว่า อนัตตาที่พา พระองค์ท่านบอกท่านเนี่ยมุ่งสอนทำให้ภูมิธรรมระดับพระอรหันต์เลยให้ ถ้าฟังแล้ว จิตเจอสภาวะเนี่ยเจอความจริงแบบนั้นเห็นแจ้งตามนั้นคือบรรลุพระอรหันต์ได้เลย นะคือก็ยังไม่พ้นอนัตตาเลยนะธรรมที่ท่านสอนเนี่ย แต่เทวดาก็รับได้แค่เป็นพระโสดาบันนะ นั่นก็เปรียบไว้เหมือน คนกินข้าวเนี่ยกินได้เท่านั้นเนี่ยอิ่มได้เท่านั้นปากมีเท่านั้นท้องมีเท่านั้น กินอิ่มก็เท่านั้นเนี่ย ก็ ก็พระอรหันต์ก็ยังไม่ถึงนะก็ท้องจุเท่านี้นะ แค่พระโสดาบันนี่เกิดท่านก็ไปเพียรปฏิบัติต่อเนี่ย นี่ดูแต่ว่าเออสำคัญเนี่ย คือ นี่อยากอยากเกิดในยุค มี พระพุทธเจ้าท่านเนี่ย ถ้าอุปมาให้ฟังก็ต้องระดับเนี่ย ต้องเหมือนท่านเออตายไปแล้ว ตายไปแล้วไอ้พระพุทธเจ้ายังมีอยู่ไหมเนี่ยโอ้โอ้ทีนะท่านยังอยู่นะรีบมาฟังธรรมเลย เออจิตต้องเพียรมากนะไม่ใช่ว่า ไปตั้ง ในความตั้งใจแบบรอๆแหล่ๆแล้วก็ไม่ได้เพียรสร้างเหตุอะไรกันนะ ไอ้ความสำคัญคือสร้างเหตุเนี่ยสร้างเหตุปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันมาเองเหตุปัจจัยแวดล้อมมันจะมาเอง เนี่ยคือท่านเนี่ยสู้เต็มที่เนี่ยเอาชีวิตแลกมาเลยนะ แต่ก็ยังดีว่าพระพุทธเจ้าท่านยังดำรงอยู่ท่านก็ไม่ได้ไป ไปเสวยเขาเรียกว่าความสุขที่มันไกลเกินจะปฏิบัติด้วยเนี่ย คือตายปุ๊บรู้ตัวปั๊บเลยเอา ตื่นมาตื่นที่ไหนไม่รู้พระพุทธเจ้าท่านอยู่ไหนล่ะ รีบรีบมาหาท่านเลยนะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะ มันไม่ใช่ว่าเออ เกิดใน ยุคสมัยที่มีพระพุทธเจ้าจะเป็นอะไรที่มันเกินวิสัยนะ ไม่เกินวิสัยนักปฏิบัตินะ แต่ว่าถ้ามา เออตั้งไว้เอออยากไปเกิดนู่นนี่นั่นนะ มันก็ต้องดูตามเหตุว่าเหตุปัจจัยมันประจวบเหมาะไหมนะ สร้างเหตุที่ดีไหม ซึ่ง ยุคนี้คำสอนยังมีนะคือ เราปฏิบัติไว้ก่อนนะดีกว่าเป็นประโยชน์กว่าให้ทานรักษาศีลเนี่ยอันนี้มันของติดตัวทั้งนั้นอริยทรัพย์ทั้งนั้น ถ้าเกิดมาแล้ว เนี่ยมันยังมีความคิดเหมือนเดิมว่าเออเดี๋ยว ชาตินี้ไม่พร้อมเลย ไปเกิดชาติหน้าแล้วกันค่อยมีปฏิบัติเนี่ย พอไปเกิดจริงนะ มันก็จะคิดแบบเนี้ยอยู่เรื่อยๆนะ เพราะความจริงมันก็มีแค่ปัจจุบันขณะนะมันไม่ได้มี ตัวแปรอื่นที่มากหรอกถ้าตอนนี้คิดแบบเนี้ยก็แนวโน้มรู้เลยว่าอนาคตมันก็ไม่ค่อยต่างกันหรอก นะนี่ก็นำเรื่องราวมาเล่านะว่าเออว่า ของพวกนี้อริยทรัพย์ติดตัวนะ ศีลก็ดีเนี่ยโดยเฉพาะศีลในพระวินัยด้วยเออติดตัวมาก แต่มันจะติดตัวได้ก็ต้องเนี่ยอาศัยสมณสัญญาเนี่ยช่วยได้เยอะนะ นะคุณธรรมอื่นๆเนี่ยก็จะช่วยเนี่ยนะโดยยิ่งประกอบพร้อมด้วยสัมมาทิฏฐิเนี่ย นะคือมันก็ใกล้นะพระนิพพานไปเรื่อยๆเหมือนอุปมาที่พระองค์ท่านตรัสด้วยนะ คือเนี่ยทางนี้เป็นทางตรงนะทิศนั้นชื่อว่าไม่มีภัยเนี่ย รถชื่อว่าไม่มีเสียงดังเนี่ยไม่ถ้าเป็นรถบ้านในคนนิดหน่อยก็กระดังนะร้องเอะอะ ไม่เหมือนรถมาทำเนี่ยคือคนไปได้เนี่ย สัตว์โลกเนี่ยจะไปเท่าไหร่ก็ถ้ามีธรรมนี่อยู่จะไปกันได้หมดเลย ไม่มีร้องสักแอะเลย ในรถที่มันไม่มีเสียงดัง ล้อเนี่ยประกอบด้วยล้อเนี่ยคือธรรม มีหิริเป็นเครื่องกั้นเป็นปทุนกั้น มีสติเป็นเกาะกั้น มีสัมมาทิฏฐิเนี่ยเป็นนายสารถี เนี่ยแล้วก็ไปกันเนี่ย เนี่ยคือมีเท่านี้ถ้าไปเลยนะมันใกล้พระนิพพานไปเรื่อยๆนะ นะนี่ก็นำธรรมะนะเรื่องราวในพุทธกาลมาเล่านะ มาเป็นข้อคิดเป็นคติเนี่ยใครปรารภความเพียรก็จะได้เพียรต่อ นะนี่ก็พอสมควรแก่เวลาเนาะในวังก็มีด้วยประการฉะนี้